ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ครับนี่คือรูป นะฮะหลวง
ข้า
บันดาลให้ข้าพเจ้านั้นมีความสุขความเจริญครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องมาร่วมลอยกระทง ที่วัดวันยาวล่างกันครับมาชมน้ำตก นะ ว่า
อิมานิ
ครับก็โมทนาบุญนะกับเด็กที่นำกระทงมานะครับ
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต
ขอบคุณครับ
ภิกขุสัง
มีรูปนะของหลวงพ่อทั้งสามรูปนะครับอันนี้ก็ประมูล นะมีการประมูลนะตอนนี้ราคาหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่น
หมื่นแล้วครับท่านใดที่จะมาประมูล ราคาสูงกว่านี้ก็เรียนเชิญนะครับมาที่วัดวันยาวล่างครับ รูปทั้งสาม อยู่ด้านบนนะครับ ครับ
ถือผ้าไตรวางไว้บนแขนเลยครับพุ่มผ้าไตรวางบนแขน
ลอยเลยลอยเลย
อ่ะ
ออกลอยไปแล้วลูกแรกของออกเองออกลอยไปแล้วลูกหนึ่ง
ฮะ ฮะ ลอยด้วยเหรอ
ตั้งนะโมสามจบนะ
ลอยตรงนี้เลยอ่ะ
<laughs> มันก็จะกิ่งลงไปเดี๋ยวก็เป็นอาหารปลาลูกเนี้ยอาหารปลาอย่างเงี้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อะไรของใครเขาอ่ะ
เด็กเขาเอามาให้ช่วยวัด
สัมพุทธัสสะ
อ๋อเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า ลอยตรงนี้ได้เลยอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเราจะลอยตรงนี้ ลงมานะครับ
ติจีวรานิ
ลอยกระทงตรงหูนะ
สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆสาสังโฆ
เองเดี๋ยวไปรอรับตรงนู้น
โอ้สวยมากสี่
อิ
สวยสวยไหม
ค่ะ
มานิ
สวยไหม
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นน่าจะปิดพรุ่งนี้สักสาม
ติจีวรานิ
ตอนตอนนี้ใช่ไหมหนึ่งหมื่นแล้วนะ
สังฆทานานิ
อ่าตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น
เนี่ยพระ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ่อเก๋ง
ขอน้อมถวาย
หลวงพ่อคมและหลวงพ่อเจิมครับ
ผ้าไตรจีวร
นะเป็นรูปที่ได้รับการประมูลนะครับ
สังฆทาน
นะตอนนี้มี
พร้อมทั้งบริวาร
คนประมูลแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้
ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะประมูลเพิ่มนะก็จะได้รูปนี้กลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
แด่พระสงฆ์ เพื่อประโยชน์ และความสุข
ครับก็เรียนเชิญนะครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชิญครับเดินเลยครับเดินไปเลยครับ
ทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามนะครับอิทังโน ญาตินังโหตุเป็นสุขเป็นสุขเถิด ข้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ในกุศลผลของฉัน
โอเคครับ ขอบคุณนะครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
ช่วงนี้นะครับในส่วนของของการกุศล
คือจังบาปที่สร้างสุยา
ถวายผ้าไตร
เข้ามา
ถวายเครื่องสังฆทาน
ย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล
ปิดทอง หลวงพ่อจรัญหลวงพ่อนงหลวงหลวงพ่อเก่ง
ย้อนลูกชายคนนี้
อดีตเจ้าอาวาสวัดบรรยล่างทั้งสามรูป
ต้องย่างน้ำอยู่บ่เว้น
นะครับทั้งสามองค์
ใหญ่บ่เป็น
นะครับแล้วก็มี
จักที
ตักบาตรพระประจำวันเกิด
เห็นลูกให้บ้านเพิ่นดี
ใครเกิดวันใดให้หยอดวันนั้น
แต่ลูกแม่ตี
นะครับตามกำลังของวันที่ระบุไว้
บ่เข้าท่า
หรือจะหยอดทั้ง
เป็นลูกผู้ชายแท้ๆปัญหา
ทั้งทุกองค์เลยก็ได้
คนเดิมสิเป็นคนดี เด้อแม่สิตั้งใจลบแฮปปี้กลบปากแม่สิบ่ให้แม่เสียใจ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับหนังฉายหน่อยเนาะนะครับ
น้ำนมแม่ลูกมา
ใครสนใจติดต่อหนังฉาย
ยัง เด้อแม่สิตั้งใจลบแฮปปี้เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำหา ที่คนสาหยดน้ำตา
ให้กับหนังฉายหน่อยเนาะนะครับ
น้ำนมแม่ลูกมา
ใครสนใจติดต่อหนังฉายไปแก้บนก็
ยัง ลูกตอบแท นด้วยน้ำตา
ติดต่อที่ นิพนธ์ภาพยนตร์นะครับ
ให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา
ก็สังเกตว่า ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับ
แม่ทำให้แค่ ใจแม่
แต่หัวค่ำจน นะฮะยิบมากแต่ไป บอกว่าคณะไหนนะเห็นอยู่ นะครับภาพยิบเลย แต่ของนิพนธ์นี่ภาพใสปิ้งเลยทีเดียว นะ ไม่ใช่เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนนะ นะครับเป็นที่หลอดภาพนะครับแสดงว่าเจ้าของ ต้องเลือก อุปกรณ์ด้วย แล้วก็ฟุตบอลคอก วันนี้เราก็เงียบแล้วนะเขาเงียบด้วยเหรอ เขามีป่ะในวันนี้ มีนะ ฮะ อ๋อ ก็ขอบคุณนะครับท่านเลขาวิสัยพินทานทอง เลขานุการนายกเทศมนตรี
ถือนิ่งๆมันก็นิ่งนะ
อันนี้ถ่ายวีโออยู่ปะเนี่ย
จ้าถ่ายวีโออยู่
นายกก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เชิญเชิญเจริญพรกันนะ นะฮะเดี๋ยวเราจะได้เดินเที่ยวกันทั่วงานเนาะนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับตกแต่งกันตั้งแต่ออกพรรษาตั้งกดหัวลงหิตายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร สังฆทาน พร้อมทั้ง
ปัตตังตุมังขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ
นัมสสามิ สุปฏิปันโน
อ๋อ
เรื่อยๆพูดเดินไปเรื่อย
วันนี้เราจะพาท่านมาชมน้ำตกนะครับ ที่วัดวันยาวล่างครับ แล้วก็มาลอยกระทงกันครับ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ สิบสี่ พฤศจิกายนครับ ในวันพรุ่งนี้วันลอยกระทงนะครับ สวยงามมากนะครับกระทงวันนี้ครับ ก็อธิษฐานขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ อธิษฐานทั้งหลายนะครับได้
พรุ่งนี้เราก็มาดูการประกวดสาวประเภทสองกันเนาะนะครับ มาดูมารับมาดูมาชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วงแน่นอน นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดของคุณแม่
จะติดป้าย เปิดรับสมัครชายที่ร่างกายมีไฟแรงสู้
นักร้องไหนวะ
ความเหงามันแทรกเลยแต่คำว่า คืนหลังเพียงเดียวเดียวลืมกันที่ฉันได้คอยตั้งตา
นักร้องอยู่ไหนนักร้อง นักร้องอยู่ไหน
ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อลวง ได้เจอคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงในเมืองหลวง ให้เขาแน่นอนน้ำตาเออสวง
อ่ะ รอบต่อไปนะให้น้องแจนเต้นนะจากเลขานะ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาดีกว่าว่าดังตัวเดียวเขาทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน ว่าดังก็ลืมหลังความ
โลโล
ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่กดข้างรักนั้นนางตาลวงถึงจบในสวงผู้พวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวทางไทยได้ใส่ดวงดาวได้กลับสัก กลับมา ทำไม คนจะโดนก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าที่เดินหน้าเศร้าหลงอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วถึงที่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า แล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่กดข้างรักนั้นนางตาดวงมันเจ็บในสวงผู้พวงรู้หรือ
ไปไก่นะมันเนี่ยได้ไก่ได้พูดได้คุยเว้าสุยสุยนั่นชมปันทูกันละหูเลยเนาะในเกณฑ์แล้วถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์และคงมากพอ ยมนิยมพี่นะแสนนิยมอยากแลอยากรุ่นอยากลองอะอยากลองแต่ผู้สั่งจบอะแม่ห้างแล้วผู้สาวตากลมแล้วเป็นหนึ่งในล้านก็เรียกแก้วตาถึงมีร้านที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ครับเอ้ยโอบาสาวแม่ห้างมูนางมีดาดีดีอีดีเดินสมผักกา นางมีว่าสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยคุณจอ อะไรคือข้ามสร้างที่มันตกพังจึงสร้างที่มันตกห่างตั้งกระทอได้น้องพี่ยังมารวมชีวิตแม่หาง กันแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ย โยกได้โยกครับ แม่ยุ่นอยากลองอยากจองแล้วพูดสั่งสมแม่ห้างแล้วเศร้าตาคมเลยเป็นหนึ่งในล้านจะเรียกแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย บ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ้ยโอวสานแม่ห้างกูนางมีดาวมีดีอีดีเดอสมผักการนั่งมีวันสีที่พี่ต้องการพ่อใครกูจองคุณในมาไล่คนแล้วก็ตามสร้างนี่มันบ่พังจึงสร้างนี่มันบ่ห่างเป็นยะทอได้น้องพี่มันอยากรวมชีวิตกับแม่ห้างแท้แล้ว สวดสวด จัดไป ไปตามแนว ขอบคุณครับ มาเรามาร่วมโดนกัดไปด้วยกันแล้วกัน เฮ้ย จัดไป one two three โอมาทุกนาอะไรแม่มาโอมาทุกนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นาดุนใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงละกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกเทราไม่หรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีพื้นบ้านเป็นเป็นอยากนึกรำคาญเลยสายใจ พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในได้เข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาครับรีบออกมาไวไว น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แง่งหรือว่าอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้จิ้ม
เฮ้ย
ตา มามันไปมัดมามันไป แม่มาของเธอมันช่างดูแท้จริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
เขานี่เลยเขานี่เลย
ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็ช่วยเอ้ยเพื่อนก็ช่วยต่างถูกหมามันกัด
การอะไร
ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหว
การอะไร
สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือ ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ โอมาทุกตากันเลยแม่มาโอมาทุกตากันเลยแม่มาเร็วเร็วอย่าช้ากันเลย นวลใหญ่อะคนไหนฉันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 ของมาไว้ไว้ อยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมพี่มาเยี่ยมเยือนมาจากตราด ไปเธอมาดู นาว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญแต่แต่ใช่ตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยแต่ก็เลยไม่ดอดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาเถิดนะกะไรแม่มาโอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าและน้ำเป็นอนวลใหญ่คุณไอ้เธอนึกลุกลุกขึ้นขยับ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 ให้มาไวไว
สวัสดีเจ๊สวัสดีครับ
พาดไว้ที่บนแขน พนมมือ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่าน ของเรานะ รอบละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ ท่านใดสนใจก็เหมารอบละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ อย่าไป
อ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปนะเจอกับนางรำของเทศบาลบางยาวของเรานะฮะนำทีมโดยน้องจันนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จ แก่ญาติภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลอยตรงนี้ได้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเราจะลอยตรงนี้
อิมานิมะ
ครับต้องโมทนาบุญนะกับเด็กที่นำกระทงมานะครับ
ติจีวรานิ
ลอยกระทงตรง หมูนะ
สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ
นี่หมูนี่
ภิกขุสังฆสะ
เอาได้ก่อนเนาะ
โอโนชยามะ สา ปฏิคันหาตุ อัมหากัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ครับนี่คือรูป นะฮะหลวง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
พ่อเก๋ง
ขอน้อมถวาย
หลวงพ่อคมและหลวงพ่อเจิมครับ
ผ้าไตรจีวร
นะเป็นรูปที่ได้รับการประมูลนะครับ
สังฆทาน
นะตอนนี้มี
พร้อมทั้งบริวาร
คนประมูลแล้ว หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้
ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะประมูลเพิ่มนะก็จะได้รูปนี้กลับไปบูชาที่บ้านนะครับ
แด่พระสงฆ์ เพื่อประโยชน์ และความสุข
ครับก็เรียนเชิญนะครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โอเคครับ ขอบคุณนะครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์